หน่วยที่ สี่ ระบบการทำธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล ระบบธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล การดำเนินการต่างๆ ในเรื่องของการเงินหรือแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆ เช่นสมาร์ทโฟน mobile app หรือ e-wallet ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และทุกคนสามารถทำได้ถ้ามีบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์ ความสำคัญของระบบธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล เป็นการอำนวยความสะดวกให้การทำธุรกรรมทางการเงินให้กับผู้บริโภคทางด้านการชำระเงินผ่านบริการโมบายแบงกิ้งของธนาคารแห่งประเทศไทย ประเภทของระบบธุรกรรมธุรกิจดิจิทัล ประเภทที่ หนึ่ง Digital Banking การทำธุรกรรมด้วยระบบการทำธุรกรรมของธนาคารในระบบดิจิทัลเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีการพัฒนาให้มี Sampling Rate สูงเป็นสัญญาณที่เป็นระบบไม่ต่อเนื่องทำให้คุณภาพของข้อมูลดีขึ้น ธุรกรรมที่ทำผ่าน Digital Banking ได้แก่ หนึ่ง การโอนเงิน สอง การชำระค่าสินค้าและบริการ สาม บริการเรียกดูข้อมูล สี่ ซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุน ห้า การทำธุรกรรมผ่านระบบ วิดีโอคอล หก ตั้งค่าการใช้งานระบบ เจ็ด ชำระเงินกู้ของตนเอง แปด ขอข้อมูลเครดิตบูโร เก้า สั่งซื้อธนบัตรต่างประเทศสกุลเงินต่างๆล่วงหน้า ประเภทของระบบธุรกรรมธุรกิจดิจิทัล ประเภทที่ สอง Mobile Banking เป็นตัวช่วยสำคัญแห่งยุคดิจิทัลที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้การทำธุรกรรมทางการเงินเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงทางสังคมพฤติกรรมผู้บริโภคและเศรษฐกิจโลก ประเภทของธุรกรรมการเงินดิจิทัล ประเภทที่ หนึ่ง Banking Technology การนำเทคโนโลยีมาใช้กับระบบธนาคาร ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่คนมักคิดถึงเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีทางการเงิน เพราะหลายคนคุ้นเคยกับเทคโนโลยีดังกล่าวอยู่แล้ว และเชื่อว่าในโทรศัพท์ของคนวัยทำงานส่วนใหญ่จะต้องมาติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคาร ซึ่งฟินเทคประเภทนี้คือ Mobile Banking ที่มีขึ้นเพื่อให้ลูกค้าของธนาคารสามารถทำธุรกรรมต่างๆ ที่เป็นการบริหารจัดการเงินของตัวเองได้ด้วยตัวเอง ประเภทที่ สอง Crowdfunding Platforms เป็นเทคโนโลยีทางการการระดมทุนโดยใช้แพลตฟอร์มเป็นตัวกลางระหว่างประกอบการและนักลงทุนสามารถระดมทุนจากนักลงทุนหลายๆ คนได้ และนักลงทุนเองสามารถเลือกลงทุนในธุรกิจที่สนใจผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าวได้ ประเภทที่ สาม Cryptocurrency สกุลเงินดิจิทัลทั้งคริปโตเคอเรนซีหรือเทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นการสมมุติชุดข้อมูลขึ้นมาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งในโลกออนไลน์แล้วทำให้ใช้งานได้เหมือนเงินจริงสามารถใช้จ่ายได้รวมถึงเก็งกำไรได้ด้วยโดยสกุลเงินดิจิทัลสกุลแรกที่ถือกำเนิดมาในโลกคือบิตคอยน์และที่สั่นสะเทือนวงการการเงินล่าสุดคือการประกาศเปิดตัว Libra สกุลเงินดิจิทัลของ Facebook ที่จับมือกับพาร์ทเนอร์เจ้าใหญ่ทั่วโลกซึ่งถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นเทคโนโลยี disruptive ที่ใหญ่ที่สุดในอนาคต ประเภทที่ สี่ Payment Technology ระบบการจ่ายเงินที่ดำเนินการด้วยเทคโนโลยีประเภทนี้คือระบบตัวแทนการใช้จ่ายที่ผู้ใช้ต้องเปิดบัญชีกับทางแพลตฟอร์ม จึงจะสามารถใช้งานได้ ตัวอย่างเช่นระบบ e-wallet ต่างๆ credit card ซึ่งระบบ Payment จะต่างจาก Mobile Banking ตรงที่เจ้าของแพลตฟอร์มไม่ใช่ธนาคารและให้บริการเฉพาะการใช้จ่ายเท่านั้น ประเภทที่ ห้า Enterprise Financial Software ซอฟต์แวร์สำหรับองค์กรอีกหนึ่งเครื่องมือเทคโนโลยีที่จะช่วยผู้ประกอบการในเรื่องการจัดการทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการจัดการบัญชีระบบจ่ายเงินเดือน ภาษีและการจัดการพนักงาน ซึ่งครอบคลุมถึงสวัสดิการด้านการเงินโดยเทคโนโลยีดังกล่าวจะช่วยลดเวลาและทรัพยากรที่ต้องใช้งานทำให้ประสิทธิภาพของกระบวนการภายในองค์กรดีขึ้น ประเภทที่ หก Investment Management เทคโนโลยีที่จะช่วยจัดการทางด้านลงทุนในปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีแพลตฟอร์มการลงทุนที่หลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันลงทุนใน Private Fund ทองคำ กองทุนรวมรวมถึงแพลตฟอร์มที่ใช้ เอ ไอ ช่วยในการวิเคราะห์หุ้นหรือแม้แต่การนำเทคโนโลยีอย่าง Robo-Advisor มาช่วยในการจัดพอร์ตการลงทุน Asset Allocation ประเภทที่ เจ็ด Insurance Technology หลายคนมองว่าการซื้อประกันภัยประกันชีวิตคือการลงทุนรูปแบบหนึ่งรวมทั้งระบบการคำนวณเบี้ยประกันมีความซับซ้อน การใช้เทคโนโลยีทางการเงินเข้ามาช่วยทั้งด้านการคำนวณเบี้ยประกันผลตอบแทนความเสี่ยงรวมถึงอัตราส่วนลดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ช่วยให้ทั้งผู้ซื้อและผู้เสนอขายประกันภัยประกันชีวิตบริหารจัดการระบบประกันได้ง่ายขึ้น ประเภทของฟินเทค แบ่งตามกลุ่มด้านการเงิน กลุ่มการชำระเงินหรือโอนเงิน เป็นบริการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านช่องทางดิจิตอล ซึ่งถือเป็นจุดกำเนิดแนวคิดฟินเทคที่มีจุดเด่นในด้านความสะดวกรวดเร็วในการชำระเงิน โดยลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสดเป็นการให้บริการชำระเงินค่าสินค้าได้แก่ PayPal Line Pay TrueMoney e-Wallet ที่ลูกค้าสามารถเติมเงินได้ไว้สำหรับการชำระเงินและโอนเงินได้โดยตรง กลุ่มที่ สอง กลุ่มธุรกรรมที่เกี่ยวกับการลงทุน เป็นบริการด้านการลงทุนและที่ปรึกษาทางการเงินแบบออนไลน์ ในปัจจุบันธุรกิจฟินเทคเกี่ยวกับการลงทุนได้พัฒนาเพื่อช่วยให้กลุ่มผู้มีรายได้ทั่วไป สามารถเข้าถึงการวางแผนทางการเงินและการลงทุนได้ง่ายขึ้นโดยการนำเทคโนโลยี Robo-Advisor เข้ามาใช้เรียนรู้พฤติกรรมการลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่น Wealthfront Betterment เป็นต้น กลุ่มที่ สาม กลุ่มธุรกรรมที่เกี่ยวกับการให้สินเชื่อและเงินทุน เป็นการระดมทุนจากมวลชนฝ่ายเว็บไซต์เพื่อเป็นช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์แต่ไม่มีเงินทุนในการดำเนินการ โดยการระดมทุนของ crowdfunding เช่นการบริจาคเงินการจ่ายเงินเพื่อสั่งจองสินค้าในโครงการที่จะผลิตออกมาขายโดยผู้ลงทุนจะได้รับส่วนแบ่งจากการขายเป็นเปอร์เซ็นต์ รายได้ดอกเบี้ย ตัวอย่างผู้ให้บริการ Kickstarter Indiegogo เป็นต้น